โอเค สวัสดีครับ ผมเฮียตี๋ปลวกแดงนะครับ วันนี้เรา จะพามาดูวิถีคนตกปลา ในอ่างน้ำหนองปลาไหล ฝั่งปลวกแดงครับ ดูว่า เขามานั่งเฝ้ากันแต่เช้าว่าเขาได้อะไรมั่งและใช้เหยื่ออะไรมั่ง เราไปดูกันครับว่า เขาจะได้ปลามากน้อยเท่าไหร่ แต่คนก็ชอบตกปลาครับ มาดูได้ครับ ในอ่างน้ำหนองปลาไหล เป็นกลุ่ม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  ไปครับ ไปพาไปดูเขาตกปลากันครับ
เอาเก้าอี้เหรอ
ไปดูครับเขาตกปลาได้เท่าไหร่ ลุย เราจะพาไปเยี่ยมชมครับ ว่าเขามาตกปลากัน ได้อะไรกันบ้างใช้เหยื่ออะไรบ้าง เจ็บขาเลยครับ
เปลือกหอย
วิธีคนตกปลาในอ่างเก่า เดี๋ยวจะพาไปดูวัดร้างนะ โอ้ปลาเต็มเลยครับ ได้ปลาเยอะไหมครับเนี่ย ฮะ วันนี้ไม่เคยกินนะ นี่ออกกันมากี่ทุ่มครับเนี่ย โมงโอ้โห วันนี้เงียบ แต่ที่ที่แล้วได้กันบานเลยจ้ะ <laughs> เหรอ โอ้แดดร้อนจริงๆ
สุดยอด
นะครับเราไปดูสอบถามอีกกลุ่มนะครับว่าปลาจะได้เยอะเท่าไหร่ฮะ มันเข้ามากี่โมงเราต้องไปถามเขา ตะปูครับ เดินมาก็ระวังด้วยนะครับตะปูครับ เป็นสิ่งก่อสร้างครับ หรือใครจะงมหอยก็งมหอยนะครับ
หอยเต็มเลย
ยืดไปมากมันก็จะตื้น
มาผิดที่เปล่าลงไปทางนู้นทางนู้นเขาได้ปลา
ถ่ายตรงนู้นนู่น
ทางนู้นน่ะได้ปลาอย่ามาทางนี้
นู้นได้ปลาเยอะ
อันนี้มันเหมือนเป็นทีมไง ยังไงครับคุณมาเช้าคุณมากันกี่โมงครับคุณมาจากไหนครับเนี่ย
โอ้ ตี 5เลยว่ะ
ตี 5
เหี่ยวอยู่เนี่ย
ผมมาก่อนหน้าคุณสัก5 นาที
ใช่หรือเปล่า
เอานั่ง
ดูนี่ใช้เหยื่ออะไรเนี่ยอันนี้ใช้เหยื่ออะไรครับ
อันนี้มัน
อันนี้ไม่ใช่เหยื่อเลย
น้ำครับ
ไม่ใช่เหยื่อครับ
นี่
ไส้เดือนฝอย
ตายแล้วไส้เดือนโอ้
ไส้เดือนซิ่ง
ไส้เดือนซิ่ง
โห
โอ้โห ไส้เดือนซิ่งไส้เดือนซิ่ง
นี่ถ้าเกี่ยวพวงนี่ลอกวิ่งแน่เลยว่ะ
ดูดิโอ้ย มันไม่มีทะลิง
ไปดูนะอันนี้ปลาใช่ป่ะ
ปลาเหรอ เพิ่งได้ตัวเดียวเองไงเดี๋ยวเพิ่งไปถ่ายมันเลย
ใหญ่ไหม
อ๋อยกมาดูไม่เป็นหรอก
โอ้ย
ไม่ใหญ่หรอก
เดี๋ยวปาล์มชอบกล้อง
เดี๋ยวลองดูครับว่ามันจะดึงลอกไหมครับเดี๋ยวเรามานั่งกันว่ากี่ชั่วโมง ว่ามันดึงครับ
เอา
อุ้ยนู่นตูมอ๋อเขาตีเหยื่อ
เดี๋ยวต้องขยับไปนู้นนิดนึง ถ้าจะตั้งเดี๋ยว
มันเลยใช่ไหม
เดินเตะ นั่นแหละมันจะได้ไม่
เดี๋ยวดูว่า
ดู
กี่นาที
อะไร
มันจะกินครับ
รอเป็นวันนะดู
น่าจะระยะนี้นะ
ก็กูก็เห็นแม่งขึ้นทุกระยะเลยไอ้โดอ่ะ
อันนี้ตีเอาไอโดใช่ไหมเนี่ย
วิ่งไปหาเจ๊แอนไปแบบแพ็ค
ไม่เหยื่อ
ไปหาโดมิตะ
เปลือง เรานั่งเฝ้าเราตอนนี้เราจะเฝ้าจนฝ่าปลาจะกินเหยื่อ ถ้าเราได้เก็บคลิปกันเหยื่อ
บางทีก็เย็นบางทีไม่กินก็มีนะ
เป็นรางวัลเลยนะ
ถ้ามันไม่กินนะ ถ้ามันไม่กิน อ่า
11 โมงก็น่ากินแล้วล่ะ เพราะว่าปลาเนี่ยต้องกิน11 โมง
อ่าเอ้ย ปลากินเหรอ
มันหิว
ฝนก็จะมานะครับ
อืม
ปลาก็ไม่กินเบ็ดฝนก็จะมา
ฝนก็จะมาปลาก็ไม่กิน
นี่เหมือนมาช่วยมันเก็บเบ็ดไงกันไม่รู้เลย
เก็บอุปกรณ์ขึ้นเก็บอุปกรณ์ขึ้นรถ
เฮ้ยไม่เก็บเอาไว้นี่ฮะ ฝนตกก็เข้ารถเลย
มันก็ต้องมันต้องกินแล้วเกิดเบ็ดมันกินนะถ้าเข้ารถแล้วฝนตกอ่ะ
ช่างแม่มัน
ออกมาถ่ายคลิป
ฝนตกอ่ะ
ออกมาถ่ายคลิปก็ได้ สั่นไปด้วย
เอาฮาเนี่ยเขาดักกุ้งได้ตั้งเยอะเนี่ย
นี่ยกมาแล้วยกยอแล้วบอสเป็นไงไปต้อง
ก็กุ้งเต็มเลยนั่นน่ะ หลายนั่นน่ะไม่ใช่น้อยนั่นน่ะ
ตอนนี้ยอกุ้งอ่ะ
เออที่ดักกุ้ง
เป็นกระชังกุ้งที่ดักกุ้ง
ทีนี้วิวัฒนาการมันก็ล้ำเลยนะ
มันล้ำไปแล้วไม่ต้องช้อนแล้วเดี๋ยวนี้
มีอย่างนี้
แต่ถ้าอยากได้ไวก็ต้องช้อนเหมือนเดิม
บางพื้นที่เขาก็ทำเป็นอะไรนะเป็นขวด
ได้เยอะไหมครับเนี่ยติดเยอะไหม
นู่นโลมันตายเลยฝนตกนะโทรศัพท์ ไม่จะโทรไปถามเมียนี่ฝนตกไหม
ไหนวะ
นู่นโทรศัพท์
โทรหาเจ๊แอนดีกว่าวะแอน เงียบจังวะ
ดูดิว่าปลากินไหมเราจะได้ย้ายมูฟไปนู้น
แอนมันนัดก็มาเนี่ยมันหนีเขาไปได้ไงเนี่ย
ลองบอกให้แอน นัดเข้ามาแล้วว่าไง
นี่นัดเข้ามาแล้วก็หนีเข้าไปนี่ทำไมเป็นคนแบบนี้แอน
แล้วก็อยากดิบดี2 วันเลย
ไอ้คนเสื้อน้ำเงินน่ะได้เยอะ
ไหนเนี่ยเหรอ
เสื้อน้ำเงินน่ะ ตรงร่มหลายๆสี
เอาแล้วทำไมเขาเก็บปลานุ้นก็เก็บวะ
ไม่เสื้อน้ำเงินนู่นนะน้ำเงินนู่นนะ น้ำเงินนู่นนะ
ไกลๆเลยเหรอ
นั่นน้ำเงินตรงร่มเหลืองร่มแดง
อ๋ อ โอ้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 ใหญ่เว้ยตัวนั้นใหญ่เว้ย
มีแต่ไซส์อย่างนั้นแหละไม่โตเท่าไหร่ วันนั้นฟุกได้ตัวบักใหญ่ไปตัวฟุกแม่งมาแดกไงไม่รู้
เดี๋ยวได้หมด
อันนี้เราจะเปลี่ยนแผนครับตีลงหลุมครับไม้เราก็ไม่กลัวนะครับกลัวไม่ได้ปลาครับ
ปกติจะได้นะแต่พอพี่ตีมาไม่ได้
อืม
มันแปลว่าอะไรวะ ฮะ
จึงว่าเราอยากดูมือดี สุรศักดิ์หน่อยมาสักไกลอ่ะดูได้ว่าตีจะเป็นไง
เหมือนเดิมครับตีจากคันหนึ่งไปอยู่คันที่ห้าได้
ตีขวางเลยดีกว่า
ก็นี่ไง
เออ
ไอ้เจ้าแล้วเขากลับแล้วเราก็ตีอยู่นี่
เออตีขวางไปเลยนะ
หัวล็อกอาร์ตเลย นี่เราก็ตี
เออ
เดี๋ยวอ๋อดูเจ้านี้ก็มองเลย เอาจริงเหรอครับนะ
ต้นมะละกอ อู้
ชโน
เออ จะตีเบ็ด
อ่ะไม่ต้องน้ำลุงเล่นน้ำสั่งไม่ดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันข้ามได้มา
เออ
น้ำมันตื้น
หนาวไหม เอาเมียของเรามาเล่นบ้างวะ ไปไหนตอนไหน
แมวมันไม่สู้น้ำ
หมันไส้ไง อยู่กันสบายเหลือเกิน4 ปี 5 ปีน้ำไม่อาบโยนไหม
ไอตีมันอาบทีนึง
5 ปีทีนึง
อืม ว่ามันทางไหนวะ มายังพรเหรอ
ก็มึง สแกกเลย
เนี่ยเดี๋ยวหมาเดินเกี่ยวสายเอ็นก็แก่แล้ว
ถึงช้อนหมาแม่งเลย
เอาไปให้ตะโรด ให้ตะโรดย่าง
หัวปลาเน่าจับแดงแล้ว เงียบตีกลับบ้านไป
ไอ้เก๋มึงไม่คิดจะทำอะไรบ้างเลยเนี่ย
ให้ผมทำอะไร ถ้ามันก็เปลี่ยนเหยื่อหมดแล้วเนาะ
เหรอ
เออ ก็มีทางเดียวแหละเอาเอ็นผูกเบ็ดแล้วก็เอา
รอดู
เกี่ยวไอ้ดีเยอะๆชะโดแล้วมันก็จะขาด
สลิงไม่มี ไม่เคยตกนานเลย
จะโดนใช้เอ็นอย่างนี้ไม่ได้อะ
ขาด
มันหมุนขาดอะ
พูดอะ ไล่กินลูกปลาน้อย ดู
เดี๋ยวลูกน้องพรุ่งนี้ลูกน้องก็จะมาตกเหมือนกันนะเนี่ย วันนี้มันไม่ว่าง อยู่ตรงงาน บอกพรุ่งนี้จะออกมาตก
ป่า EP 2
อีสอง
มากันเลย วันนี้ก็ปลาเขาก็ยังไม่กินเลย
มันเป็นวันวันบางวันมันก็กิน
EP 1ไม่ได้ปลาสักที
กูคิดดูกูซื้อไมค์มาไว้อะจะใช้งานอะ เวลาจะใช้หาไม่เจอไมค์
โทรไปหาเจ๊แอนแอนก็ไม่รับโทรศัพท์
แต่ว่า ปลามันกินเยอะไงไม่อยากออกมา มันก็เลยแบบนั้นไม่เอาดีกว่าโอ้มาแย่งมันตี
ไม่หรอกปลาเออเอา
เขาได้ทีตัวสองตัว แล้วเรา เออมาเงียบตลอดเวลาเลยนะ บ่ายตกแน่
มาทางนู้นเหรอ มายังพรเหรอ เนี่ย
ไปเอากาแฟ
มื้อนี้มันเอาแต่บ่มีคืนเนาะ
ให้เด็กก็ไม่ได้เรื่องเลย
เห็นบอกว่าหลังฝนแต่ฝนมาเร็วๆหน่อยนะฝนมันจะกิน
ถ้ามาประมาณเที่ยงอ่ะ
ไปไหนอะ
กาแฟ
โอเคเลย
รถ
เออถ้ามาสายก็นั่นคือว่ามีเวลา
ยังน้ำเย็นไหม
นี่เนี่ยไปตองปลา
ป้าป๋ากระโดดจับเลย
เนี่ยลูกปลาเพียบเลย
กระโดดจับเลยป้าป๋า
อ่ะแล้วนี่ปลาเล็กปลาน้อยมันลอยมาไง
ไป ด้วย
ว่ามีเสือบ้านในรถอ่ะ
ไม่มีหรอก
อืมทำไมมันโอ้ถึงหัวเข่าเลยเหรอ
หัวเข่า
น้ำเขาอยู่แล้ว
ได้เยอะไหมครับเนี่ย
พอได้เลย
ไปวิ่งรถมาเดี๋ยวนี้
ฮะ
ไปวิ่งรถอยู่ไหม
ผมอ่ะวิ่ง
เหรอ วิ่งอสุกาเหมือนเดิมบอก
ไม่ผมไม่มาวิ่งอยู่สีไผ่แล้ว
อ๋อนึกว่าวิ่งอยู่ที่ เราวิ่งของไทยสักว่าบอก
ไม่ผมออกมาต่างหากแล้วผมออกมาแล้ว
เฮ้ย ถอยลงไปเลยเหรอ
ออกจากอาสาว่ามาโอ้ย
อ๋อจริงเหรอ
น่าจะออกไปไล่กันมันละมั้ง
เป็นเรื่องรถกู้ภัยเลย
เนี่ยก็คนอยู่ในอวลงมาก็รู้เรื่องแล้ว
เมื่อก่อนผมอยู่แสงไพ ตอนนี้ขับอาสาแล้ว
เออขับของสีนันนั่นแหละ
ประสานงานเจ้าหน้าที่ครับขอรถลากหนึ่งคัน
ไปขับอสุกา
ไม่นั่นเว้ยไม่นิ่มเว้ย
ผมออกมา 10 ปีแล้วเอาคิวก็ไม่ให้คิวไง
อาจจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
เนี่ย
ผมก็เลยออกรถเองมาวิ่งอยู่
อย่าห้ามดิ้น
เออ
บริษัทสีไทย
แต่ก่อนป๋าอะไรว่าแกไปจับอยู่แกอยู่โรงน้ำตาลเนี่ยชื่ออะไรดูแกชื่ออะไรวะ
วินนะ
เออตะวิน
วิน
ไปออกตั้งแต่นู่นแล้ว
เออ อ่ะแล้วเองก็ไม่ยอมถือกาแฟให้ป้าป๋ามา
ใช้ง่ายจังลูกเอง
แหมต้องมีเมียใหม่แล้วมั้งลูกไม่เชื่อฟัง
อืม
เตรียมเงินไว้เยอะๆนะมีคนใหม่มึงอ่ะ
แม่นี่ไงปลาเต็มเลย ปลาเต็มเลยตรงเนี้ย
เออ จับมาดิ
จับไม่ได้แม่เอาเสื้อผ้ามา
นั่งข้างหลังเก่งอะกลับบ้านถ้าเปียกอะ
น้ำโคตรเย็นเลย จะมาทำไม
ไปก็เล่นได้เออเอารองเท้าไปด้วย ปลาจะไม่กินเพราะเองเล่นน้ำเนี่ย ปลามันจะไม่กินเพราะเองเล่นน้ำเนี่ย
ทีนี้อสุกาน่าจะเหลือแต่บางพระบ้างเนาะ
ใช่เขายกเลิกไปหมดแล้ว
เหลือน้อย ยกเลิกหมดแล้ว
ยกเลิกจากอาสาว่าหมดแล้วตอนนี้เหลือแต่แสงไพ
อ๋อ
งานก็น้อยลงแสงไพก็ขายคิวกันเป็นแถวหมด เพราะเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนไง
อืม
เมื่อก่อนมันตีเที่ยวได้ไง
ครับ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวนี้มัน ไม่ได้แล้วไง
อืม
ป้าป๋าอยากงมหอยเลยเนี่ย
กินอีกแล้วฝั่งนี้
งมหอย
กินน้ำไปด้วย
มันลึกแค่นี้
ต้องพาไป
ฟ้าไม่รถก่อน
ต้องก็ใส่เดือนนึงเลย 30เดือน
อย่าถีบหนูตกนะ
ไปบุญกัน
ไปใช้คนพิการ
ก็อะไรอยู่ไหม
ห้าวจัดตอนนี้เป็นไงห้าว ลืมเลยว่าอีห่าอีไม่กี่วันก็จะ50แล้ว วันจันทร์นี่ก็50แล้ว
โอ้เงียบว่ะ เงียบจริง
ผมบอกแล้วว่ามันเงียบแต่เมื่อวานแล้ว
เออ
ผมบอกไม่เชื่อก็ลองดูก่อนลองดูก่อนก็เงียบจริงไหมล่ะ
ของแท้
ไปดูยี่สกอะหัวหน้า
เออ
ยี่สกน่าจะมีลุ้นกว่าครับ
ตรงไหน
เลยไปอีก นู้นเลยแต่น้ำเงินไปอีกอะ
ของผมแฟนผมไม่ชอบยี่สกไงก็เลยไม่อยากที่จะทำเขา
ยี่สกยังอยู่ในตู้อยู่ยังไม่ทำกินเลยอะ
มันเลือกไว้แล้วตัวไหนมันมากินตัวไปตัวไป
แคบหมูได้ป่ะ ฮะ
เอามาด้วยถุง
เอามา เอามาขายแคบหมูเลยเอาใครอยากสั่งแคบหมูเอาขายเลยเนี่ยจะเอาเก็บไว้ทำไมอ่ะถุงละร้อยร้อยของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย มาโปรโมทอะไรไม่ได้ปลาไม่ได้ลอกแคบหมูมากินใช่ไหม ตีเหยื่อเป็นแคบหมูมั่งดีกว่ามั้งเดี๋ยวปลา เปลี่ยน
เกี่ยวไปแล้ว
ชาติ
เออ
เอาไปต้องทำอะไรละเล่นน้
เล่นทะเล
เดี๋ยวไปเล่นมาหายพูดไปตั้งไหนก็ไม่รู้
ำน้ำ
ดีสบายเลยนี่อยู่สองคนเลยเนี่ย ไม่ต้องมาปากเปียกปากแฉะ ไม่ต้องมาเสียค่าชุดนักเรียนเดือดแพงกับแพงที่ผาย
ตายหลุด ตายหลุด ตายหลุดตรง
จ่ายตังค์ด้วย
เย็น
อ๋อแช่มันอย่างดีเลย
เขากิน
เบาๆ
เดี๋ยวเราไปหักกิ่งไม้วะมาย่างปลาแล้วกินข้าวเหนียว
โอ๊ย ไม่ได้สักตัวหรอก
จิ้ม
ไม่ตัวหรอก ดูถูกเหยียดหยามอีกแล้ว เดี๋ยวถ้ามันได้ขึ้นมานะมึง
ไม่กินหรอก
เนี่ยให้ลูกพี่เดินไปซื้อมา
ไปซื้อกุ้งมังกรมาใส่เบ็ดแล้วก็
ซื้อปลาไปย่างกินอยู่นี่เลยกินเลยจะได้เขาจะได้สงสารไง
เอางัดขึ้นมา
หิวข้าวแล้วค่ะ
อามาตกปลาก็เหี่ยวเหลือเกินมีที่ลงให้อาหรือมั่งไหมครับ
แรกหน่อย
ไปตองทางนู้น
ทางไหนอ่ะ
มันไม่ทำงานหรอกอีเนี่ยอย่างเงี้ย อีเรื่องอย่างเงี้ยมันไม่ทำ
ทำอะไร
อีเรื่องดีๆ
ให้ทำอะไรเรา
ตรงไหนที่มันมีปลาที่เขาตกปลาได้ไปไล่เขาออกไป หนักกว่าเก่าอีก
หนูอยากกินปลาดีนาหนูมาเขา
เดี๋ยวให้นาหนูเขามา
ไอ้มีบ่อง
อยู่ตรงนี้แทน
หนู ตีสักสองเที่ยวได้ปลาสองตัวหนูก็จะกลับแล้ว
โห มากี่เที่ยวได้กี่เที่ยว
ไม่บอกนะ ทางคุณว่าหันหลัง
เราก็เกาะติดตาม พวกตีเบ็ดนะครับ วันนี้เรามาดวงไม่ดีครับหมายมันปลาไม่กินเหยื่ออากาศร้อน หรือฝนจะตกไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้า แต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้มาอีกหรือเปล่า <laughs> เอาคิดดูก่อนว่ามาทีไรปลาเขาไม่กินเหยื่อทุกทีเราก็จะถ่ายทำให้ท่านดูอีกครั้งหนึ่ง ผมให้ นั่นว่า จะมาติดตามเขาให้ได้ว่าปลาจะกินอีกไหมว่าปลากินได้เยอะไปเจอกัน EP หน้าช่วยกดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ เฮียตี๋ปลวกแดงขอบคุณครับ